ถ้าไม่อยากให้เกิดโยโย่เอฟเฟกกับตัวเองให้เลิกทำสิ่งเหล่านี้ซะนะครับโอเคคือหลายคนมากเลยนะครับที่ตอนนี้เริ่มปฏิวัติตัวเองในเรื่องของการปั้นหุ่นลดหุ่นหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่าไม่สามารถที่จะทำได้เผลอๆยังกลับมาโยโย่อ้วนหนักกว่าเดิมอีกเพราะคุณทำสามสิ่งนี้อยู่หรือเปล่าหนึ่งนั่นก็คือการคุมอาหารอย่างเดียวผมบอกเลยนะครับว่าถ้าเกิดว่าคุณคุมอาหารอย่างเดียวมันก็เป็นการ เล่นกับพลังงานที่รับเข้าแล้วก็ใช้ออกถูกต้องไหมครับแต่คุณรับเข้าน้อยมากบางคนกินอาหารเท่าแมวดมกินนิดเดียวเน้นแคลอรี่น้อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งมันช่วยอยู่นะครับมันผอมลงได้ดีเลยแหละถ้าใครตั้งใจทำนะมันผอมลงได้เยอะมากเลยในช่วงแรกๆแต่มันเราเขาเขาเรียกว่ามันไม่สามารถที่จะรักษาสภาวะแบบนี้ได้ตลอดใครก็จะไปกินน้อยแบบนี้ได้ตลอดชีวิตตลอดชาติจริงไหมเพราะคุณไม่สามารถที่จะรักษาภาวะแบบนี้ได้มันก็จะกลายเป็นคุณตะบะแตกและเมื่อตะบะแตกปั๊บคุณก็จะกลับไปอ้วนใหม่หนักกว่าเดิมอีกโอเคไหมครับกับข้อสองเลยครับนั่นก็คือการออกกำลังกายในเชิงของ cardio อย่างเดียว ผลลัพธ์จะไม่ค่อยต่างกับข้อแรกเลยครับก็คือการที่เราเล่นพลังงานรับเข้ากับใช้ออกในเมื่อเรารับพลังงานอ่ะเราอาจจะมากกว่าการคุมอาหารอย่างเดียวนิดนึงแต่เราก็เน้นใช้ออกเยอะๆออกกำลังกายในเชิงของ cardio เยอะๆเพื่อเอาพลังงานออกมากๆอย่างเงี้ยครับซึ่งผมบอกเลยนะว่าอันนี้มันเป็นการแก้ไขปัญหาที่ไม่ได้ตรงโจทย์เพราะว่าสิ่งที่มันจะทำให้เราแก้ปัญหาได้ตรงโจทย์และถึงต้นเหตุจริงๆคือการที่เราควรจะมีระบบเผาผลาญที่ดีเพราะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใส่ใจตรงนี้เราก็ใช้พลังงานออกไปแต่ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งวันไหนเราไม่ได้ใช้ล่ะเช่นเฮ้ยมันอาจจะมีสักสัปดาห์นึงที่เราไปทำธุระไปเที่ยวต่างจังหวัดต่างประเทศหรืออะไรหรืออาจจะสักสัปดาห์สองสัปดาห์แล้วแต่ซึ่งคุณพร้อมจะกลับมาอ้วนใหม่ได้ทันทีเลยนะเพราะว่าคุณไม่มี กิจกรรมอะไรที่จะทำให้คุณเอาพลังงานออกแล้วแล้วคุณก็รับเข้ารับเข้ารับเข้า แป๊บเดียวคุณก็จะกลับมาอ้วนใหม่แต่ถ้าเกิดว่าคุณไปดูแลเกี่ยวกับเรื่องระบบเผาผลาญในร่างกายนั่นก็คือการที่ทำให้กล้ามเนื้อคุณแข็งแรงและสิ่งที่จะทำให้เกิดขึ้นได้คือออกกำลังกายแบบ weight training เท่านั้นนะครับที่จะทำให้กล้ามเนื้อเราดีและแข็งแรงและก็ควรทำให้ครบทุกส่วนเพื่อให้มีความแข็งแรงของกล้ามเนื้อทั่วทั้งร่างกายมันจะทำให้เรามีระบบเผาผลาญที่ดีมากๆต่อให้เราไม่ได้ออกกำลังกายแต่เราก็จะเผาผลาญไขมันได้เยอะมันก็จะผ่อนหนักให้เป็นเบาพอสมควรมันก็จะไม่โยโย่กลับไปแล้วก็จะไม่พังมากโอเคไหมครับกับข้อสามเลยครับนั่นก็คือการที่เราเหมือนกับทำบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่เหมาะกับไลฟ์สไตล์เราคือเราทำในระยะยาวไม่ได้เราทำแล้วคุมอาหารแบบนี้นะไม่มีความสุขเลยเครียดมากเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะทำให้เราแบบตะบะแตกได้เหมือนกันเพราะว่าเอ้ยวิธีการคุมอาหารแบบนี้ไม่เหมาะกับเราเราก็ควรที่จะเปลี่ยนไปเลือกวิธีการคุมอาหารหรือ การออกกำลังกายหรือการวางแผนชีวิตที่มันเหมาะกับเราโอเคนะครับถ้าเกิดว่าเราแก้ไขปัญหาได้ทั้งสามข้อคุณรอดูได้เลยว่าคุณจะไม่มีทางกลับไปโยโย่เอฟเฟกต์อีกต่อไปลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ